สวัสดีเด้อจ้ะเด้อ แม่ทอง มา เที่ยวละจ้ะ เห็นไหมจ๊ะดอกไม้จ้ะดอกไม้ สวยๆเด้อจ้ะเด้อ ขอหลบเด็กหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่า นี่นะจ๊ะดอกไม้จ้ะดอกไม้ ดอกไม้ฟิลิป กำลังจะบานได้จะได้พี่น้องเลย สวัสดีจ้ะพี่น้อง แม่ทองพามาเดินดู หลังบ้านแม่ทองเด้อนี่เด้อ เห็นบ่จ้ะนี่ อันนี้ก็จะมี ในด้าน หลังบ้านแม่ทองจ้ะ ข้างหลังบ้าน แม่ทองก็จะพาดู โอ้ย ไปสนีย์มาส่งของได้จ้ะเด้อ แม่ทองพาชม หลังบ้านของแม่ทองเด้อ แม่ทองนี่แหละสนามหญ้า บ้านเมียฝรั่ง ไม่มียี่ห้อก็อย่างนี้แหละจ้ะ นี่บ้านของแม่ทองเอง ที่จอดรถค่ะ นี่ที่จอดรถ เมียฝรั่งไม่มียี่ห้อไม่มีอะไรมากมายเหมือนคนอื่นเขาหรอกจ้ะ ให้ดูแบบ บ้านบ้านลูกทุ่งลูกทุ่ง อันนี้ก็ติด ถนนใหญ่จ้ะ ถนนใหญ่ตรงฝั่งกันโน้นก็เป็นป้ายรถเมล์ด้วยค่ะ เป็นป้ายรถเมล์ เห็นรถวิ่งไหมจ๊ะพี่น้อง นี่เป็นแอ่งเก็บรถ เป็นแอ่งเก็บรถ แต่ส่วนมากมันเป็นอีกฝั่งหนึ่ง พวกผิวดำมันชอบมาแอบเผารถยนต์ค่ะ แต่ตรงที่แม่ทองอิมอยู่ตรงนี้ไม่มี มันจะเปิดโล่ง เห็นบางคนเขาบอกว่าโอ้ยไม่ชอบหรอก ที่แซตรานะจ๊ะ รถเมล์วิ่ง แม่ทองอิมก็จะเปิดให้ดู ไปดูกัน ยาวๆเลยจ้ะ ถามว่า แต่ตอนนี้แม่ทองอิมไม่มีรถแล้วนะ พ่อใหญ่ขับรถไม่ได้ แม่ทองอิมก็ขับรถไม่ได้ แม่ทองอิมขับไปเรียนอยู่ เรียนขับรถอยู่สายตาไม่ให้ แล้วก็แม่ทองอิมก็เลยเอ้ยขายไปเถอะพ่อ เอาเงินมาใช้เอาเงินมาเก็บ ก็เลยขายตอนนี้เหลือแต่ตัว กับรอยยิ้ม <laughs> ก็แกก็มีไอ้รถ มอเตอร์ไซค์ของคนแก่นะคะเผื่อ แกเดินไม่ได้อะไรไม่ได้แกจะได้ใช้ตัวนั้นมั่งก็เลยมีตัวนั้นไว้สองคันนะจ๊ะ แบบคล้ายๆรถ ผู้สูงอายุนะคะถ้าใครอยู่เมืองนอกก็จะรู้ว่าผู้สูงอายุแบบ เป็นแบบรถมอเตอร์ไซค์นะจ๊ะ แบบนั้นเอาไว้ให้คนเอาไว้ให้แก ใช้ เวลาแกจะไปไหนมาไหนไปหาเพื่อนฝูงแกจะได้ไม่ต้อง แบกสังขารขึ้นรถเมล์ ขึ้นรถเมล์ก็รถเมล์ที่นี่ มันไม่เหมือนคนไทยเรานะเห็นคนแก่ขึ้นจะลุกขึ้นให้คนแก่นั่งไม่มีนะจ๊ะ แม่ทองก็ นี่แหละจ้ะพาเดินอันนี้ นี่แถวบ้านแม่ทองอยู่เด้อนี่เขาเรียก ที่เซตรา เยบเลยจ้ะเซตราเยบเลยแม่ทองอยู่เซตราตรงนี้ นี่ ฝรั่งเขาจะอยู่อย่างนี้กันจ้ามีน้อยที่จะอยู่เป็นบ้านเดี๋ยวนี้ค่าใช้จ่ายมันแพงจ้ะค่าใช้จ่ายมันแพงมันเยอะ เขาก็เลยไม่ค่อยอยู่กัน ฝรั่งญี่ปุ่น ก็จะชอบอยู่คอนโดกันเกาหลีเหมือนกัน เขาจะชอบอยู่คอนโดคือค่าใช้จ่ายไม่แพงด้วยจ้ะเด้อ ถ้ามีบ้านเป็นหลังน่ะ ส่วนตัวนะมันแพง ค่าใช้จ่ายแพงเสียนู่นเสียนี่เสียทุกอย่างเลยนะจ๊ะ เขาก็เลยไม่ค่อยนิยม กันอยู่ ถามว่าบ้านมีไหมมีค่ะบ้าน บ้านพ่อใหญ่นะมีอยู่ เขามีบ้านสองหลังแล้วก็ ขายกัน แม่ทองเดินไม่ไหวแล้วแดดออกนะพี่น้องเอ้ยแต่หนาว แม่ทองแพ้แพ้อากาศนะปีนี้ อืม พาขับบ้านเขาลมเลยได้แต่ไม่ไหว หนาว <laughs> บ้านเมียฝรั่งคีโนก็เป็นงี้ละจ้า นี่เราจะบ้านแม่ทองอิมข้างใน รกจ้ะรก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 จ้าบ้านแม่ทองอิมจะรก ประตูเข้า ห้องนอนไม่อยากจะเปิดให้ใครดูได้จ้ะเด้อ ห้องนอนแม่ทองอิมก็จะรก ยังไม่ได้เก็บที่นอนเลยพี่น้องเอ๋ย เห็นอะไรไหมชวบชวบ รูปแม่ทองอิน นี่แหละค่ะในชีวิตมี เอฟ ซี น้องหนึ่งอยากดูรูปแม่ทองอินตอน เด็กตอนวัยรุ่น แม่ทองอินเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปว่ะ เพราะอะไรเพราะว่าแม่ทองอินถ่ายรูปไม่เคยสวยแม่ก็เลยไม่ถ่าย อันนี้รู้สึกจะ ถ่ายอายุเท่าไหร่นะ รู้สึกจะสามห้าสามหกนี่แหละจ้ะ เนี่ยรูปใบเนี้ย อายุสามหก สามหกปีแล้วจ้ะ และถัดมา ก็จะให้ดู นี่ได้จ้ะรูปบ้าน บ้านสวน หลังเดียวเลยจ้ะหลังเดียว เป็นหลังส่วนตัวมีห้องใต้ดินด้วยจ้ะ รู้สึกจะ ห้าห้อง ห้าห้อง สามห้องนอนไอ้สามห้องน้ำ ห้าห้องนะจ๊ะห้าห้องนอน สามห้องน้ำข้างล่างไม่นับจ้ะข้างล่างข้างล่างเขาทำเป็นห้องห้อง ทำเป็นห้องห้องเพราะอะไร เป็นห้องห้องเก็บของจ้ะ เก็บสมบัติเก่า <laughs> แม่ทองนับทันไม่น่าจะ น่าจะห้าหกห้องนะมั้งห้องใต้ดินอ่ะเขาทำเป็นห้องห้อง มันก็จะใหญ่เท่าๆกับห้องนอนเรานี่เลยจ้ะ แต่ของเต็มเลย เป็นห้องเก็บของแต่เขามีสองหลังเลยจ้ะ นี่แหละค่ะบ้านพ่อใหญ่นี่แหละจ้ะบ้านเมียฝรั่งคีนกก็เป็นอย่างนี้แหละจ้ะ <coughs> ไม่ได้มีอะไรมากมาย ที่แม่โสอยู่นั่นน่ะเป็นบ้านเช่าเด้อพี่น้องเด้อไม่ใช่บ้านแม่โสแม่แม่โสเช่าบ้านเขาอยู่เหมือนกัน หลังนั้นรู้สึกจะเป็นสามครอบครัวจ้ะ สามครอบครัวถ้าใคร ส่วนมากบ้านฝรั่งบางคนก็บอกว่าอยู่ เช่าอยู่เป็นบ้านเป็นบ้านเป็นอย่างนั้นนะก็ทำเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรแม่ทองก็เรียกไม่ค่อยจะถูกนะเป็นหลังๆมันจะมีเป็นสามสามครอบครัวสองครอบครัวหลังๆหนึ่ง แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นบ้านส่วนตัวของพ่อใหญ่จ้ะ พ่อของพ่อแม่ของ พ่อใหญ่เขาจะมีลูกสองคนมีพ่อใหญ่กับพี่สาวอีกคนหนึ่งแล้วเขาก็มีบ้านสองหลัง แต่หลังนี้เป็นหลังเล็กนะจ๊ะ อีกหลังหนึ่งจะใหญ่ หลังใหญ่นะให้พี่สาว ให้พี่สาวแก่ เขาจนเป็นเศรษฐีจนทุกวันนี้ค่ะเขาเป็นเศรษฐีทั้ง ทั้งลูกทั้งหลาน เลยตอนนี้จนพูดง่ายจน เขาเป็นเจ้าของกิจการเป็นโชว์รูมรถยนต์ขายรถยนต์ส่งนอกนะจ๊ะก็มีสองสาขา มีแต่พ่อใหญ่กับแม่ทองนี่แหละ เป็นเมียฝรั่งไม่มียี่ห้อ ยังไงแม่ทองก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อ จ้า สวัสดีจ้า กดไลค์กดแชร์ให้แม่ทองด้วยนะจ๊ะ กดที่กระดิ่งด้วยค่ะ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ